สวัสดีค่ะ วันนี้หนูพามาเที่ยวที่วัดบ้านจานนะคะ วัดบ้านจานตำบลจานอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ พี่ๆนะ เป็นวัดที่สรีระหลวงปู่นะคะ พี่อยู่ที่นี่นะคะ อยู่บนโลงแก้วเลยนะคะ พี่อยู่บนเจดีย์น้อยบนโลงแก้ว อยู่บนเจดีย์เลยนะคะ พี่ๆนะ ถ้าใครยังไม่เคยมาก็สามารถมากราบสรีระหลวงปู่ได้ที่นี่นะคะ ทางวัดเปิดทุกวันนะคะ พี่นะ เปิดทุกวันเลย พี่ๆคนไหนที่ศรัทธาหลวงปู่นะคะ อยากมากราบไหว้ก็สามารถมาได้นะคะ ตอนนี้หนูกำลังจะพาไปดูแผงวัตถุมงคลกับทางวัดนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เป็นศูนย์วัตถุมงคลวัดบ้านจานนะคะ ใครอยากได้วัตถุมงคลก็สามารถมาเช่าหากันได้นะคะ พี่มีพระใหม่หลักร้อยนะคะ พี่นะ มีตั้งแต่เป็นเหรียญแล้วก็มีเป็นพระบูชานะคะ แล้วก็มีเป็นรูปนะคะ พี่ใครสนใจก็สามารถมาบูชาได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นวัตถุมงคลแท้นะคะ พี่เป็นพระแท้พระใหม่นะคะ ทุกคนทางวัดจำหน่ายพระใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนจะมีรูปนะคะ แล้วก็มีเป็นกำไลนะคะ เป็นแหวนก็พี่ๆยังสามารถมาสอบถามได้กับพี่ๆที่เขาอยู่ที่แผงได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าของทางวัดนะคะ ทุกคนนี่ ถัดมาก็จะเป็นร้านรับเลี่ยมกรอบนะคะ ร้านบารมีหลวงปู่หมุนนะคะ พี่เป็นร้านของหนูเองนะทุกคน ใครอยากจะเลี่ยมวัตถุมงคลก็สามารถมาเลี่ยมได้นะคะ มีเสื้อมีสร้อยจำหน่ายนะคะ พี่ๆนะสอบถามได้เลย ข้างๆของทางร้านหนูนะคะ พี่จะเป็นบ่อน้ำนะคะเนี่ยค่ะ เป็นบ่อน้ำแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเจดีย์ของหลวงปู่นะคะ
น้องอุ๋งอิ๋ง
ที่สรีระของหลวงปู่จะอยู่ด้านบนนะคะ พี่ๆนะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนฝาก EP 2เลยนะคะ มาตาม EP 2นะเดี๋ยวหนูจะพาไปเที่ยวจุดต่างๆ ของทางวัดนะคะ พี่ๆนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ นี่ฝากกดติดตาม EP 2 แล้วจะมี EP ต่อไปนะคะ